เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จัดหนักจัดเต็มทุ่มไม่อั้นค่ะสำหรับ The Presenter Idol Thailand 2023 ที่จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาสาวงาม ที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถ ปูทางสู่การเป็นดาวโดดเด่นในวงการบันเทิงไทย งานนี้ผู้บริหารไฟแรงนายแพทย์ชลธิศ สินรัตตานันท์แห่งธีรพรคลินิก ได้ตอกย้ำความเป็นคลินิกเวชกรรมด้านความงาม ที่ครบครันไปด้วยนวัตกรรมอันทันสมัย ทั้งในด้านความงาม และการดูแลสุขภาพ โดยมาตรฐานการบริการและประสบการณ์หลายปี ได้พาสาวงามผู้คว้ามงกุฎคนแรก จากเวทีนี้ และรองทั้ง 4 มาดูแลเรื่องความสวยงามเพิ่มเติม Makeover ปรับลุคให้ใหม่เหมาะกับตัวเอง เพื่อต่อยอดการทำงานในวงการได้ และนอกจากนี้ยังได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชน ที่ได้ให้การสนับสนุนเวที The Presented Idol Thailand 2023 พร้อมทั้งเร็วๆนี้ จะมีโปรเจกต์การประกวดเวทีเฟ้นหาหนุ่มหล่อหุ่นดี มาให้ได้ติดตามกันอีกด้วย ใครอยากแจ้งเกิดในวงการต้องติดตามต่อไปค่ะ
สำหรับงาน สังสรรค์ เลี้ยงหรือว่า ขอบคุณนะครับน้องๆแล้วก็ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ร่วมงานทั้งหมดนะครับก็ วันนี้เป็นการเลี้ยงเพื่อ วางงานให้เขาทำต่อไปนะครับเพราะว่า นางงาม <coughs> จริงๆอ่ะมันต้องงามนอกงามในอันนี้เขางามไปจนถึง ในสติปัญญาเพราะว่าพรีเซนเตอร์ไอดอลนั้นมันเป็นไอดอลนะต้องหนึ่งต้อง มีสติมีปัญญามีความฉลาดมีความสามารถนะครับความสามารถก็หมายความว่า จะเป็นการวาดรูปการ เรียนหรือว่าการกีฬาความสามารถต่างๆซึ่ง เราจะให้ความสำคัญมากกว่าความงามแต่บังเอิญว่าปีนี้น้องนี่มันงามทุกคนเลยนะครับบางคนก็ เป็น ดาราไปแล้วนะครับแล้วหลายคนผมก็คิดว่า จะตกแต่งใบหน้าให้เป็นจุดเล็กๆเล็กๆหารอยไม่เจอเนี่ยให้อีกนิดนึงเพราะว่าบางคนใกล้จะเป็นดาราได้แล้วก็ดันให้เข้าไปเป็นเลยหรือ ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับหรือไปเป็น นักขายหรือว่าไปเป็น <coughs> ไปขายของออนไลน์ <coughs> บางคนพูดเก่งบางคนร้องเพลงเก่งเราก็ต้องหาช่องทางสนับสนุนให้ สิ่งที่เรา สนับสนุนของธีรพรนั้นไม่ได้พูดเรื่องความงามจากการศัลยกรรมตกแต่งนะครับแต่เกิดจากความงามทั้งหมดที่พูดไว้ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ให้น้องๆไปเดินสาย <coughs> เราจะให้น้องๆเติบโตในสายงานที่เขาถนัด <coughs> บางคนจบไอทีบางคนจบ อะไรนะคณิตศาสตร์บางคนจบ กำลังเรียนนะ ปริญญาเอกอย่างนี้ ทุกคนมี ความรู้ความสามารถแล้วก็เกือบจะ 90% เป็นนักศึกษาหมด การที่เรา จะเอาแต่เรื่องสวยแต่ว่าความสามารถไม่มีนี่ก็ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ไอดอลโดยเฉพาะของน้องของเราทุกคนที่อยู่สังกัดธีรพร ซึ่งเป็นสถาน พยาบาลในระดับมาตรฐานโรงพยาบาลขอบคุณครับวันนี้ก็คงมี ทดสอบทักษะของน้องๆนะ ก็แล้วแต่เขาจะมีของเล่นก็จะมีเกมมีอะไรเรามาดูความฉลาดของเด็กรุ่นใหม่นะครับคือพศนี้เป็นพศของเด็กรุ่นใหม่แล้ว นะครับรุ่นอย่างผมเนี่ยก็เป็น แค่คิดว่านางงามสมัยก่อนเนี่ยมัน ไม่ได้โชว์ความสามารถอะไร แต่ว่าสิ่งที่เขาโชว์บนเวทีไม่พอหรอกเขายังจะมีอะไรดีๆนะครับที่จะ มาแสดงให้ดูในวันนี้ เดี๋ยวมาดู วิธีคิดของเด็กรุ่นใหม่นะแล้วก็โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับอันนี้เราโดยปกติทุกปีมาเนี่ยเราก็จะมี น้องที่มีความสามารถพิเศษแล้วก็มี จิตวิญญาณหรือว่าบางคนมีเรื่องราวอะไรที่บางคนเก่งประวัติศาสตร์นะ เราก็จัดทริปให้น้องไปเที่ยวเป็นทัศนศึกษาไอ้เที่ยวเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่เที่ยวแล้วไปเล่นนะแต่เที่ยวแล้วก็ไปหาความรู้ด้วยนะครับก็ ปีนี้คุยกันไว้แล้วว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย จะจัดให้ไป สิงคโปร์ทีแรกว่าจะให้ไปญี่ปุ่นนะมันไกลไปหน่อยนโยบายสำหรับปีต่อๆไปก็อาจจะ คล้ายๆปีที่ผ่านมาก็เน้นในเรื่องของความสามารถเน้นในเรื่องของความฉลาด เน้นในเรื่องเป็นคนดีเน้นในเรื่องคนพูดเป็นร้องเพลงเป็นมีศิลปะบางคนเก่ง สายวิทย์สายศิลป์บางคนเป็น เขาเรียกอะไรเป็น จบเนติบัณฑิตก็ยังมาเลยนะครับซึ่งอันนี้เราเน้นเรื่องคุณภาพนะ แล้วก็เราเน้นเรื่องความสามารถเด็กคนไหนเนี่ยถ้าอยู่มหาวิทยาลัยต้องทำกิจกรรมพิเศษ มันก็เหมือนกับว่า เด็กนักเรียนที่เรียนในมหาวิทยาลัยเรียนเอาแต่เรียนอย่างเดียวเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นเนิร์ดอะเนาะ ก็จะไม่มีความสามารถพิเศษ เก่งยังไงก็คงเราก็คงไม่รับ แต่ถ้าเด็กที่ทำประโยชน์ในส่วนรวมทำประโยชน์ในมหาวิทยาลัยทำประโยชน์ในโรงเรียนทำประโยชน์ให้สถาบันทำประโยชน์ให้สังคมเราจะให้โอกาสเขามาก ขอบคุณครับ